ก็เป็นเรื่องดราม่าขึ้นมานะครับกับวงการเกม VALORANT เมื่อมี pro player ชื่อดังไปด่ากันใน stream ตอนลง rank จนลามไปถึงการเหยียดเชื้อชาติ จนต้องโดนแบน โดนฉีกสัญญา และโดนเตะออกจากทีม และเรื่องราวจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าเรื่องราวนี้มันมีความละเอียดอ่อนพอสมควร และมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม คิดวิเคราะห์แยกแยะกันด้วย แต่สิ่งที่ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมาก คือไปซื้อแว่นออฟตัสมาใช้ซะ ที่จะได้ลุ้นรับสิทธิ์ไปเที่ยวชายแดนเกาหลีเหนือฟรี ฉลองนายกคนใหม่ออฟตัสรอทำโปรโมชั่นนี้มา 9 ปีแล้ว เป็นการเที่ยวแบบ exclusive มากๆ นั่งรถทหารเข้าไปแต่ปลอดภัยแน่นอน ไปดูเผด็จการแล้วเนี่ยไปดูความเจริญในเกาหลีใต้ต่อ กติกาก็ง่ายมาก ซื้อแว่นออฟตัสใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด100 บาท ลงชื่อรับสิทธิ์และรอลุ้นได้เลย โดยเรื่องราวดราม่าที่ลามไปถึงการเหยียดเชื้อชาติครั้งนี้ มันเริ่มมาจาก pro player VALORANT ชาวอินโดนีเซียที่มีนามว่าฟิปไซเดอร์จากทีม RRQ ซึ่งทีม RRQ เนี่ยก็โลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุดอย่างลีกแปซิฟิกของเรานั่นเองฮะ โดยเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับฟิปไซเดอร์ได้ stream ลง rank และเล่น duelist อย่างเลน่ามาแบกทีม แต่ก็เจอเซอร์ไพรส์เมื่อเขากดไปเจอเพื่อนร่วมทีมของตัวเองที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งใน stream ก็มีแอบหันไปมองจอเพื่อนบ้าง ซึ่งเป็นการเล่นแบบขำๆจนมาในราวที่ 7 สถานการณ์ในตอนนั้นทีมของฟิปไซเดอร์นำอยู่ 4-2 win และเจตเพื่อนร่วมทีมของฟิปไซเดอร์ก็ได้เลือกซื้อ Operator sniper มาเล็งรอที่ site B และคนที่เล่นเจตเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือเทนเทน pro player ชาวเกาหลีใต้จากทีม Northeption และเทนเทนก็เป็นน้องชายของเมทิโอที่อยู่ทีมเจนจีด้วย และบอกไว้ก่อนเลยว่าเทนเทนจะมาเป็นโจทย์กับฟิปไซเดอร์นี่แหละฮะและเรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มต้นจากตรงนี้นี่แหละฮะ
Taking orb.
Orb again.
Phoenix, Phoenix.
Garage. Garage, take care.
Jett, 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 Jett. A is clear, bro. Jett.
Yes.
Bang Kaco, Jett kita kenapa sih dia ke A dah? Sopa kita udah di ujung sini, dia ke anjing. Jettnya goblok banget, udah ditandain. Jett, we have A. Nice try, bro.
We don't know a shot, bro.
Bro, Sova is
Yeah. Yeah, I cooled that.
here.
I cooled that.
No, no, Sova say, Sova say. A shot.
Hah?
But they smoke here and recon short, you know?
Fucking kid.
We don't
I told you.
Oh, then
know A short, right?
okay, you don't tell me. You tell me after. Then you hold the B.
But you die, B man. What? Why say me, bro? Shut up.
I haven't died, bro. Okay, whatever.
จากคลิปเนี่ยมันจะงงหน่อยนะครับว่าเขาทะเลาะอะไรกัน แถมฟิปไซเดอร์ก็ได้เอากล้องของตัวเองปิด map ไว้ด้วย ต้องขออธิบายแบบนี้นะครับว่าในตอนแรกเทนเทนหรือว่าเจตได้เล็ง Op ร้อยอยู่ที่ site B แต่จู่ๆทางเจตเนี่ยก็ได้วิ่งไปประจำการที่ site A ทั้งที่โซว่าดันออกมาหน้า A แล้ว เท่ากับว่า site A เนี่ยเคลียร์แน่นอน และจากแชทที่ฟิปไซเดอร์พยายามจะบอกเทนเทนที่เล่นเจตก็คือ site A มันเคลียร์และจะไปเข้า site A ทำไม และทั้งคู่เนี่ยก็มีปากเสียงกันจนเทนเทนเนี่ยบอกว่า shut up เงียบปากไป ซึ่งเรื่องมันก็เหมือนจะจบเพียงเท่านี้นะครับ จนมาในราวที่ 10 พวกเขาแพ้ 3 win ติด โดนนำไปอยู่ 4-5 win เทนเทนก็ได้แชทบอกกับฟิปไซเดอร์ว่าทำไมนาย toxic จังวะพอเห็นแชทเท่านั้นแหละครับฟิปไซเดอร์ก็ได้เปิดไมค์บอกว่า ฉันแค่ถามนายว่า
I think you danger, bro.
ทำไมนายวิ่งไป
I just asked you why you go A.
A ก็เท่านั้นเองนายนี่มันโง่
Are you stupid?
จริง ๆเลย
What the fuck?
ฉันคิดว่าในหัวของนายเนี่ยเริ่ม มีปัญหาแล้ว
I think that problem in your head.
นะหลังจากยกนี้เนี่ยทั้งคู่ก็เล่นได้แบบปกติฟิปไซเดอร์เนี่ยก็มีบ่นๆเป็นภาษาอินโดบ้างนะ แต่ไม่ได้เปิดไมค์นะครับ จนสลับฝั่งมันในราวที่ 16 ใน win นั้นเนี่ยพวกเขาเล่นแพ้เทนเทนเลยขึ้นชกต่อครับ พิมพ์แชทบอกว่านายต้องการอะไรเลยนะฟิปไซเดอร์เนี่ยก็เปิดหมัดสวนครับบอกว่ามึงเป็นใครวะ ฉันไม่ได้พูดอะไรอีกแล้วนะ สมองของนายเนี่ยได้ยินฉันพูดอยู่อีกเหรอ เทนเทนเนี่ยก็สวนนะครับบอกว่าฉันคือนอเตปชั่นเทนเทนนายมักจะโทษเพื่อนร่วมทีมเสมอฟิปไซเดอร์ก็พิมพ์บอกว่าโอ้ไม่แปลกใจเลยเทนเทนนี่เอง เทนเทนก็ซัดคืนครับ เงียบปากไปซะ ขอร้องแหละ ซึ่งฟิปไซเดอร์ก็ปิดประโยคด้วยคำหัวเราะนะครับ และก็เล่นกันได้แบบปกตินะ ไม่มีปากเสียงอะไรกันต่อ
Cutting their vision.
Joke's over! You're dead!
Wah, mati lu pada.
Eling. Two Eling, two Eling.
Carry window.
One more Eling.
One ceiling, one ceiling, guys.
Eling, Eling two, Eling two.
Eh. Ceiling, ceiling.
No, only one.
Phoenix, Phoenix and Sova. Oh, it's already red.
Last player standing.
Blinding.
One enemy remaining.
Ah, kantor.
ซึ่งเหมือนเรื่องจะจบลงด้วยดีนะครับ แต่ทางเทนเทนเนี่ยก็ยังพิมพ์แชทเปิดประเด็นว่าหุบปากไปซะ ฉันไม่ได้อยากได้ยินเสียงของนาย ทางฟิปไซเดอร์ก็บอกว่า เฮ้ยเพื่อน ฉันยังไม่ได้พูดอะไรอีกเลยนะ คือเท่าที่ผมวนดูหลายรอบเนี่ยฟิปไซเดอร์พูดแต่แจ้งตำแหน่งพูด info ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ ไม่ได้มีพูดแซะไม่ได้มีพูดด่าเทนเทนเลยนะครับ คือมันไม่น่าเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นกันได้ครับ แต่ฟิปไซเดอร์ก็ได้ปล่อยหมัดสวน บอกว่าอย่าร้องดิไปคุยกับอนิเมะของนายนะเทนเทนก็ไม่ยอมครับบอกว่า ว้าว นี่เหรอ RRQ อ่ะฟิปไซเดอร์ก็เสริมต่อว่าสิ่งเดียวที่ฉันถามนาย คือทำไมนายไป A และนายจะร้องทำไม เทนเทนก็แซะว่านายเป็น pro player ที่ดีนะ และจากนั้นก็เปิดไมค์สาวมาใส่กันต่อ
Why you cry?
Bro, I have every single recorded. I'm streaming.
You're always flame team. Stop whining. Fuck you, bitch. Shut up, please.
Sure, chill, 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 chill.
What?
Bro, speak properly.
Bro? Hey, bro.
Speak properly. Talk to your
Revealing area.
waifu, bro.
Fuck you, KDA.
Bro, wow, KDA is so important. Wow, I don't even want to win anymore when I play with you.
Always you fucking KDA, just you so noob,
Yep,
bro.
I have the spike.
yep.
Just you fuck noob,
That's why you play for NTH.
bitch.
Yep. You are really good.
But your first pick KDA?
One shot.
Wow, sad. You so fuck. Suck.
ใจความจากประโยคสนทนานี้เนี่ยคือฟิปไซเดอร์ถามว่านายจะร้องทำไมวะ และก็บอกกับทางเทนเทนว่าเฮ้ยฉัน stream อยู่นะ ทุกอย่างเนี่ยมันถูกบันทึกไว้นะ แต่ทางเทนเทนก็บอกว่าหุบปาก fuck you ฟิปไซเดอร์เนี่ยก็บอกว่าฉันไม่อยากชนะแล้ววะไม่อยากเล่นกับมึงแล้วด้วยเทนเทนก็ด่าฟิปไซเดอร์ไม่พักเลยครับไอ้โง่ไอ้กาก จากนั้นฟิปไซเดอร์ก็พิมพ์ว่า 2003 ไอ้ตัวเลข 2003 นี่แหละครับผมเนี่ยก็ไปหาต้องนานว่า 2003 เนี่ยมันจะมีความหมายมีนัยยะอะไรหรือเปล่า แต่ที่ไหนได้เลยครับอ๋อ 2003 เนี่ยคือปีเกิดของเทนเทน เหมือนฟิปไซเดอร์เนี่ยจะแซะว่าเด็กน้อยอายุแค่ 20 หยุดร้องได้แล้ว แค่ฉันถามนายว่าทำไมไป A นายเนี่ยก็หยุดร้องได้แล้วนะ จากนั้นนะครับเทนเทนก็พูดถึงเรื่อง score kill แต่ถ้าดูจาก score kill จริงๆแล้วเนี่ยเทนเทนก็แบกเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็เปิดไมค์ซัดกันอีกรอบ แต่รอบนี้เนี่ยหมัดมันหนักกว่าทุกครั้งฮะ
Bro, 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 bro.
So good man.
I keep shitting on you.
Good man.
I keep shitting on you everywhere. And then you talk about KD.
So good.
Wow, KD, wow.
So good man. Yes, but you said so fuck.
Kencana, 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 don't cry. Don't cry.
Fucking India, fucking India.
Whoa, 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 whoa.
Who will I spot first?
Who in the India? Wow, racist, fuck. Wow. Kencana, don't be racist. Why you racist?
Spike carrier is dead.
Why you racist?
Under.
I'm gonna tell it all the Indian boys. Why you racist, bro?
ก็อย่างที่เราเห็นไปในคลิปเลยนะครับ ทางเทนเทนเนี่ยเหยียดเชื้อชาติอินเดีย แต่ประเด็นคือฟิปไซเดอร์เนี่ยเป็นคนอินโดนีเซียครับ เทนเทนเนี่ยดันไปด่าอินเดียเฉยเลยครับ และทางฟิปไซเดอร์เนี่ยก็ถามย้ำว่าทำไมนายเหยียดเชื้อชาติ เหมือนปั่นประสาทเทนเทนนะครับ และทางเทนเทนเนี่ยก็ชั่วโมงบินต่ำด้วยครับ เจอปั่นแบบนี้เนี่ยก็ประสาทหลุดสิครับ พิมพ์ออกมาว่านายยังล้างตูดด้วยมืออยู่หรือเปล่า เหมือนจะเหยียดคนอินเดียว่าล้าหลังยังเป็นคนสกปรกอยู่ฟิปไซเดอร์ก็ปั่นไม่พักเลยครับ ถามว่า เฮ้ยทำไมนายเหยียดเชื้อชาติวะทำไมนายเหยียดเชื้อชาติวะ และทางเทนเทนเนี่ย ที่หลุดไปแล้วก็ด่าไม่พักเหมือนกัน เลน่าดิฟฟิปไซเดอร์ของทีม RRQ เล่นได้แค่นี้หรอ และฟิปไซเดอร์เนี่ยก็ปั่นต่อครับ บอกว่านายควรไปคุยกับโกโจซาโตรุนะ เขาช่วยนายได้นะ แล้วก็เปิดไมค์ซัดกันต่อในช่วงท้ายเกม
Jet, Jet, go talk to Gojo Satoru. Why you panic? Kencana,
괜찮아, 인도네시아. Fuck you loser.
Oh, wow, India, wow, crazy. Bro, you are so shit, bro. I see you, Senten.
ช่วงท้ายเนี่ยทางเทนเทนเหมือนจะเพิ่งมารู้ว่าฟิปไซเดอร์อยู่ประเทศอินโดนีเซีย ก็มีด่าอินโดนีเซียไปเล็กน้อยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ไปสาวมาใส่กันต่อในทวิตเตอร์อีก แน่นอนว่าฟิปไซเดอร์เนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากอยู่แล้วครับ เพราะทางเทนเทนเนี่ยไปเหยียดคนอินเดียครับ ทั้งๆที่เขาเป็นคนอินโดนีเซียนะ และจากชื่อเสียงของทีม Northeption การเป็น pro player ของเทนเทนก็ทำเอาหนึ่งในแฟนเกมอินเดียเนี่ยเดือดมากครับทวิตข้อความพร้อมกับแท็กไปหาต้นสังกัด Northeption และทางเจ้าตัวเทนเทนเอง โดยเนื้อหาในข้อความนั้นถามว่าเหยียดเชื้อชาติไหมผู้เล่นเกาหลีคนนี้คิดว่าฟิปไซเดอร์เป็นคนอินเดีย และคนอินเดียก็ต้องกลายเป็นผู้ร้ายทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ในเกมด้วยซ้ำเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ชาวอินเดียต้องเผชิญหน้ากับการเหยียดเชื้อชาติ โดยชาวเอเชียด้วยกันเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับแฟนเกมอินเดียคนนี้เนี่ยยังแคปประโยคที่เทนเทนด่าคนอินเดียว่ายังล้างตูดด้วยมืออยู่อ่ะทวิตไปหาเจ้าของทีม Northeption แต่ทางเจ้าของทีมเนี่ยก็ไม่ได้ทวิตตอบโต้อะไรนะ แต่หลังจากเวลาผ่านไปเพียง 5-6 ชั่วโมง ทางทีม Northeption เนี่ยก็ได้มีคำสั่งลงดาบเทนเทนฉีกสัญญาทิ้ง พร้อมกับเตะออกจากทีม และบอกว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ซึ่งทางเทนเทนเองโดนลุมด่าหนักมาก จากทั้งแฟนเกมอินเดียที่เป็นทัวร์หลัก ทัวร์รองอย่างแฟนเกมอินโดนีเซีย ทัวร์ย่อยอย่างแฟนเกมญี่ปุ่น แฟนเกมเกาหลี จริง ๆ แล้วเนี่ยก็มีคนอยากให้ RRQ เนี่ยลงโทษฟิปไซเดอร์ด้วย แต่ถ้าดูจาก stream จริง ๆ แล้วเนี่ยฟิปไซเดอร์ไม่ได้พูดเหยียดอะไรเลยครับ พูดแต่ปั่นประสาทเทนเทนนะ จนทางเทนเทนโซ่หลุดไปเองคำพูดที่สุ่มเสี่ยงที่สุดของฟิปไซเดอร์ก็น่าจะมาจากประโยคที่ว่าไปคุยกับอนิเมะไปคุยกับโกโจซาโตรุเขาช่วยนายได้ ซึ่งมันเป็นคำพูดที่ soft มากๆเลยนะ ถ้าฟิปไซเดอร์จะโดนลงโทษจากประโยคแบบนี้เนี่ยมันก็จะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับดูก็รู้ว่าแม่งปั่นอะและเรื่องนี้นะครับมันก็ลากยาวมาถึงวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางฟิปไซเดอร์ก็ได้ออกมาปลดปล่อยพันธนาการให้กับเทนเทนบอกว่าในระหว่าง stream เล่นกับเทนเทนใน rank มีการแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม แต่มันเป็นการกระทำที่อยากชนะของเทนเทนและหลังจากจบการเล่นทางเทนเทนก็ได้มาคุยกับผมแล้ว โดยมีคนไกล่เกลี่ยให้ ซึ่งผมคิดว่าคนไกล่เกลี่ยน่ะน่าจะเป็นเมทิโอนะที่น่าจะพาน้องชายมาขอโทษฟิปไซเดอร์นะครับคือทั้งคู่เนี่ยได้ขอโทษกันแล้ว และทางฟิปไซเดอร์เนี่ยก็เสริมต่อว่าขอให้เทนเทนหาทีมใหม่ได้ไวๆและทางเมทิโอเนี่ยก็มาขอโทษแทนน้องชายด้วยนะ บอกว่าน้องชายเนี่ยได้รับบทเรียนแล้ว และไปเจอกันใน Last Chance Qualify นะ และจากแถลงการของฟิปไซเดอร์นี่เองนะครับก็เป็นการปลดปล่อยเทนเทนจากแฟนเกมอินโดนีเซียที่ไปลุมด่า และทำให้เทนเทนเนี่ยมีโอกาสหาทีมได้ง่ายขึ้นเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันจบลงได้ด้วยดีนะ แน่นอนนะครับว่าในวงการเกมหรือคนมีชื่อเสียงเนี่ยยิ่งเป็นเกมของ Riot ด้วย ใครด่าก่อนแพ้แน่นอนครับต้องกัดฟันกั้นใจไว้ครับก็ยังดีนะครับที่จบลงได้ด้วยดี ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย หรือสนับสนุนผมได้โดยการกดสมัครสมาชิกที่จะได้ดูคลิปก่อนใคร หรือ donate Super Thanks กันเข้ามาได้เลยนะครับ จะกราบขอบพระคุณมาก ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย